ติดในพื้นที่รับผิดชอบดังนี้ครับ ปัจจุบันท่านและคณะอยู่ณบริเวณช่องทางศาลเจ้า ตำบลเมืองน้ำอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในปัจจุบันจากภาพข่าวของหน่วยเหนือและชุดข่าวของหน่วย ยังปรากฏความเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการที่จะลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศไทย โดยหน่วยได้จัดชุดปฏิบัติการทำการลาดตระเวนเส้นทางในพื้นที่รับผิดชอบ โดยเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา หน่วยได้จัดกำลังพลจำนวน สอง ชุดปฏิบัติการ โดยจัดจาก
พอเข้ามาเสร็จ ก็ให้เอาไปทิ้งไว้ตรงปลายทางคือทางบ่อขยะของบ้านรุ่นวัฒวานแล้วเดี๋ยวจะมีคนมารับต่อ การสื่อสารกับโทรศัพท์จะใช้แค่นี้ ใช้ WeChat ไม่ได้คุยโทรเบอร์ ใช้ WeChat ในการพูดคุยกัน
นะครับซึ่งนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับแล้วก็นโยบายของผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกหรือผู้บัญชาการทหารบกนะครับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์แล้วก็นโยบายทางผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามหรือท่านแม่ทัพภาคที่สามพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณครับที่ได้มีการสั่งการให้กองกำลังป้องกันชายแดนและก็หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นะครับในการสกัดกั้นลักลอบการลำเลียงสิ่งของผิดกฎหมายเข้ามาสู่ฝั่งประเทศไทยครับโดยดังนั้นทางพลตรีกิตากรจันทาผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองจึงได้สั่งการให้หน่วยกำลังป้องกันชายแดนนะครับร่วมมือบูรณาการร่วมกับทั้งภาครัฐในส่วนของทำการปฏิบัติทางยุทธีอย่างต่อเนื่องจนเมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา ของวันที่ ห้า มีนาคมครับกองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพได้จัดกำลังหนึ่งชุดปฏิบัติการลาดตระเวนร่วมกับชุดปฏิบัติการและกับชุดปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดนะครับเข้าร่วมในการลาดตระเวนเส้นทางตามแนวชายแดนนะครับแล้วก็ได้มาตรวจพบนะครับบุคคลต้องสงสัยเป็นชายหนึ่งคนกำลังเดินทางมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะตามช่องทางธรรมชาตินะเพื่อพอเข้ามาการให้กองกำลังป้องกันชายแดนและก็หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นะครับในการสกัดกั้นลักลอบการลำเลียงสิ่งของผิดกฎหมายเข้ามาสู่ฝั่งประเทศไทยครับโดยดังนั้นทางพลตรีกิตากรจันทาผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองจึงได้สั่งการให้หน่วยกำลังป้องกันชายแดนนะครับร่วมมือบูรณาการร่วมกับทั้งภาครัฐในส่วนของกำลังทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองต่างๆช่วยกันในการสกัดกั้นตามแนวชายแดนตามแนวทางการสกัดกั้นที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับตามที่ได้ยุทธวิธีของหน่วยจนมาถึง หน่วยรองนะครับหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ ก็ได้สั่งการให้ กำลังในพื้นที่ ทำการปฏิบัติทางยุทธีอย่างต่อเนื่อง จนเมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา ของวันที่ ห้า มีนาคมครับกองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ ได้จัดกำลังหนึ่งชุด ปฏิบัติการลาดตระเวนร่วมกับ ชุดปฏิบัติการและการ ชุดปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด นะครับเข้าร่วมในการ ลาดตระเวนเส้นทางตามแนวชายแดน แล้วก็ได้มาตรวจพบ นะครับบุคคลต้องสงสัย เป็นชายหนึ่งคน กำลังเดินทางมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะตามช่องทางธรรมชาติ เพื่อพอเข้ามาเจอเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวสั่งให้หยุด แต่ชายบุคคลดังกล่าวเนี่ย ด้วยความกลัวจึงทิ้ง นะครับสัมภาระที่แบกมาด้วยเนี่ยเป็น เป้สายรุ้งนะครับสีสายรุ้งดัดแปลงกับ ถังน้ำนะครับแกลลอนน้ำประมาณสามสิบลิตร แล้วก็พยายามที่จะหลบหนี ทางเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้พยายามไล่ติดตามจนสามารถจับกุมได้ นะครับหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินการตรวจสอบ ของกลางในที่เกิดเหตุก็ตรวจพบเป็นครับยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้านะครับ ประมาณ หนึ่งแสนเม็ดนะครับยี่ห้อก็จะเป็นลักษณะหมายเลขหนึ่งนะครับกับหมายเลขสอง นะครับซึ่งบรรจุอยู่ในกระสอบสายรุ้งนะครับแล้วก็ มีกระเป๋าเดินทางอยู่นะครับแล้วอาจจะเป็นกระเป๋าสายรุ้งแล้วก็เป็นเฮโรอีนนะครับอีกประมาณห้าถุงนะครับห้าถุงน้ำหนักต่อถุงเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดห้ากรัมนะครับรวมน้ำหนักห้าถุงก็อยู่ที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโลกรัมนะครับ ซุกซ่อนอยู่ในแกลลอนน้ำสามสิบลิตรนะครับลักษณะการเข้ามาเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยก็ บุคคลที่ที่ต้องสงสัยเนี่ยก็พยายามทำอำพรางให้เหมือนกับ ชาวบ้านที่พยายามลักลอบเข้าเมืองนะครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยทาง ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพลตรีกิตติกรจันทราจึงมอบหมายให้ผม นะครับเป็นผู้แทนนะครับผมพลเอกเดชธรสยุทธรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ มาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ มาร่วมกันกับทางหน่วยงานในพื้นที่นะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายปกครองนะครับทางอำเภอ นะครับทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามห้า นะครับหน่วยรบจสสามห้านะครับในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามห้านะครับแล้วก็ตำรวจสถานีตำรวจภูธรนาหวายนะครับแล้วก็ทางด่านศุลกากรเชียงดาวซึ่งพวกเราทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับหากหลุดไป ทางนี้ก็จะไปอยู่พื้นที่ตอนในนะครับพื้นที่ตอนในก็จะเป็นหน้าที่ของ ทีมฝ่ายความมั่นคงที่ร่วมกันอยู่แล้วนะครับคิดว่ายังไงแล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหลบการจับกุมของเจ้าหน้าที่ได้ นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกส่วนที่ร่วมมือกันนะครับเพื่อปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลในการที่พยายาม seal stop แล้วก็ save ให้อยู่ตามแนวชายแดนให้ได้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เกิดจากการบูรณาการร่วมกันกับ ทุกภาคส่วนเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่แล้วก็ฝากไปถึงประชาชนในพื้นที่นะครับหากตรวจพบเบาะแส นะครับ หรือข้อสงสัยหรือสิ่งผิดสังเกตในพื้นที่ ก็ขอให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่รัฐได้ทุกคนนะครับ ทุกคนพร้อมที่จะดูแลพื้นที่ของแนวชายแดนให้ สงบเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ